สบายดีพี่น้องต้องไปสุขุมสุขมณีนนมาพบกับช่องแม่น้องมั่อนมันสภาพพี่น้องมอา,งา,าไ,ไาาด้ักยามเ้าเนาะไปไปปุ๊บจ้สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดียามเสาว พักไปส่งข่านขายปปีงเพื่อนเนาะโอ้เมื่อตัดเอ,เอาตัดตัดทำไหมหยาเพื่อนมาเสียหยาเออซารันแล้วพ่อ,พ,อพ่อต้องตัดออกเออ บัวร่าผ้ามันเลิกกินพ่อพี่น้องเอาไปขายพ่อได้ขนมดูเราทราบนั้นแล้วพ่อได้กระต่มขนมหาพันสิบพันขันยังได้กับประมันสิบหาพันขันมันลายกับสิบหาพันอืม เชียมกันละคาบ,บ่บ่แพงดอกขันบริสุทธิ์เอามาอืออาา่านบานหักว่าเดี๋ยวเด้อ่ามันหักอีแป้นมาเสียงมะขาบมะเห็นเลยข้าแป้นปลูกอันก็กลวยเด้ก็กลวยแล้วมันหกักมันหักเสียมหักสุดดามันหักเสียมละหักด่ามันหนักโพดอันนี้เสียม่ยอกเชี่ยมอะไรอย่างนี้บ้าปเสียมอย่าง

เจ็ดละเถอะอยู่หน้าบ้านก็ปลูกไว้อยู่เนาะพะวานเอามันแก่แหละดอกมันล่นลงโ่ลนลงคระเบียมันลายแล้วก็เลยเอาเอาไปออกไปปลูกอยู่แถวหนาบ้านแม่บริณาร์แม่ขันดะบอแม่กินนั่นบ่คือใช้กระเจ้าแน่เบ,บียบมันเนาะมันลาย กจ็จ,กจะเ้าน้าแม่กเจมาขอน้องถ้ากเจามากก็จะเห็นกเจะเอาไม่เป็นไรอะไรได้เบียมันนั่นเนะะาะยายญ่ก็จะปกเนาะอันใดตั้งสายก็ยกเห็นเนาะอ,อ,อันนี้แม่นพักมันแงะพอแม่พีพ่น,น้องใส่แกงนมใหม่หอมสำหรับผู้มักเนาะ ออหอมหอมแบบหอมแบบคือว่าแบบโอ้ยขักนะสำหรับผมมาข้าวเองหน่อยนี่แบ่บมั่มีพักกระแยง,งก็ใช่พักแยนะนี่เนาะหญ้าพื้นวานไว้ดอกอะไรกันเนาะ <laughs> หอมอะไรเลยคือว่ขาขัก,กน,นะมันกินมันโอ้ยส่วนให้กินแกงว่ามะาระายากแกง นี่กง็งามๆก็ได้บัลลป่านะมันตัดลายสุดเลยมันบริจาอันนี้ปันไดเนาะสามสุดสี่สุดเลยตัดเองหญ้าพืนมาเสียหญ้าเออตัดจำๆลูกตัดจำๆให้มันโปร่งใหม่เออตัดจำจๆให้มันเกิดใหม่เหมนีนกั อ,อันบงนางเถ้อม,มันจะเป็นเพียเนาะอันบงมแมนมดแดงขึ้นมันจะเป็นเพียมันงอมันแง่เขากัดตัดอกดกอกอันนี้ห้อมเสริมเพ่น่นอาอันขี่ไก่มาใส่พ่อได้เก็บกินบริสุทธิ์ไปเก้าหนังสือพักเถ่อละสิบทีสิบหาพันได้เพื่อสีได้กินอันนี้แลน อันเพิ่นมาปลูกไว้เนาะแล้วก็บริสุทธิอาหารพักมันเก็บเอาอยู่นี่ทุกอย่างอยากพักสุปก็ได้พักกระโดนกับมีพ,มพ่อแม่พี่น้องพูดพักกระโดนย่างขาดแต่พักธรรมาใสนในพักติ๋วเนาะมาปลูกรายเทือ่อแล้วบ่ติดเยอมวยก๊อกหนึ่งมานี่นมาปลูกรายเทือ่อแล้วบ่ติดก็อันติ๋ว เออตัวนี้แหละนี่ตัจำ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 เนอะตัดจำจำเนอโอ้ย่าจำปานนั่นเดีมองกัน,นมันในหลวงเนาะเออ,อขี่เป็ดขี่ไก่ันมาใส่งามเบิด พ่อแม่พี่น้องเมื่อบึงพักอันนี้ก็เพิ่นเคยเคยเห็นบ่อพักกันไปคอมานน้ำมันสวนเพิ่นอยู่อยู่สวนเนาะพักพักอยังพักทั้งเหนือนะพักทังเหนือพักทังเหนือเราไปพักันนี้เนาะจักแม่นพักอีกยังงพ่น่าแสบแสบแล้วก็ปลูกเอาบัมปลูกเป็นพุ่มมันมันเลือกินพ่นตัดไปให้เบลเนาะแถวนะนี่พักเอาเพ่นลาออมแสบ พักมันอีอย่างเพิ่นเพิ่อนเอาหารมาแล้วกันเพิ่อนเอาหารมาแล้วกันมาปลูกกินน้ำกับประไว้เพิ่อนอพักออมเสแอะถ้าออมยังเถื่อนหรแม่ไม่ได้ออมยังเถื่อนเออมีแต่สุกเนาะมีแต่เก็บไปสุกบม่ได้ออมทั้งทงั้งเนื้อทั้งใสแยะเพิ่นเนาะเพิ่อนเอาไม่ร่องปลูกแล้วเพิ่นมาเสแอะเสแอะเหามืนพักได้ออมมีแต่สุกสุกก็ะเสแอะเด้ นี่ผักสุกพเนาะผักทางเหนือป้จ๊คเขาซื้อมันดอกหันกินฮะฮะผักทางเหนือผักอะไรกับป้าโป่งจะน่ะผักแพลวาเนาะโป่งน้อยเดียวตะกี้น่ะเป็นภูมิโอ้ยกินกับป้เบิร์ตผักแพลวนะเรืองน้อยหนึ่ง เอาสี่อันไปนตัดทั้งอันทั้งนาบ้านเนาะวันนี้เอาไปเบิ่งกันทั้งนาบ้านเอาเบิ่งทั้งนาบ้านพ่อพี่น้องพักเขาบ่หลายเ่า่เพระได้ตัดเนาะเออนทีเขาจะปลูกพักอกันเขาจะปลูกพักอีตู้เนาะ นี่เพราะอ,อีตูเนี่ยยังเป็นดอกบ้านเราอีตูกันเลยท่านนี้มันเป็นบราร์ผ้าฮ้ฮัลโหลสบายดีสบายดีพ่อแม่ที่บ้านโอ้ <c oughs> พ่อหน้าก็ไปขึ้นมาไปเกื้นยาตื่นขึ้นแล้วไปเกื้นยาหลุดหลุกสาวกันเลยตาจำจ้ำหลอก าลมผัดวีวีตัดจำๆำลกเออจำๆขนาดนั้นมันโปรงไหมประธานนกิด้อันนี้เพิ่งจะกลับไปขายน้าแม่เนาะเนาะคนขายผักอันี้น่งเถอไขาลูกไปส่งเอง พอนี่พ่น้องเบ่งบรรยากาศแถวนี้ก่อนก็บลกลินใหม่้วก็อันนี้แต่เป็นแต่ดอกเนาะเป็นดอกบบบบบหมากบาติดเมื่อก่อนอาอยุเฮือนยาเนาะบลิรีนใหม่ลงไปส่งอยู่ตลาดมันลายมันลายอะไรกันเลยเอาไปให้ตลาดเ่นขาย Mm hmm. ตัดอันอันเออตัดยี่แฉมเงามันเออไปนั่นแล้วเออเจอไว้มันง่ามมันก็ตัดม so ันเลือกินเพราะว่าพักยง้มเนียนวันนี้ยง้มพ้นมากแล้วมันมันเกิดเนาะพราะอแไ่พี่น้องดอกมันคุูมันยังแล้วมันเกิดซัมซีอาเบียมันเนาะเพี่ยก็บโรกหิม้นามมันลายลาย จงไาอันดอกมันเกิดอ้าแม่สิไปตัดได้ใหมไฮบรูอัน,นอันนี้เริ่มแม่สิตัดอาแม่สิไปตัดมมนสิไปตัดมาตาัดเอง อ้านจะจบคลิปไปเพียงทยยเท่านี้เด้อเออโลว้าวแม่ไิ่ตังกกๆงให้เลยค่ะขอบายๆอเมต่ะะเบพี่น,อน้องอ่ะจบคลิปไปเพียงเท่านี้ขอบใจ